สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับ vichita อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีหวยเด็ดเลขดังจากหลายๆอาจารย์มาอัปเดตให้ดูกันอีกค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรามาเริ่มกันที่เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ ให้เด่น 8 รอง 7 ชุด 3 ตัวมี 281 482 568 852 457 438 758 572 ชุด 2 ตัวมี 45 81 82 72 58 52 48 57 27 28 68 และ 38 ค่ะ ต่อไปเรามาดูทางด้านบ้านไผ่เมืองพลกันนะคะ งวดนี้ทางด้านบ้านไผ่เมืองพลให้อะไรมาบ้าง งวดนี้มี 13 23 53 63 14 24 54 และ 64 ค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางการแปลปกฉลากของแอดเฮงอีสานใต้กันนะคะ งวดที่แล้วก็เข้านะคะ 2 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 คือ 79 ส่วนงวดนี้ให้แต่ชุด 3 ตัวมาค่ะ เรามาดูกันว่ามีเลขอะไรบ้าง มี 867 967 977 118 119 และ 116 ค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางของแอดสินโคราชกันบ้างนะคะ งวดนี้ให้เน้น 7 ชุด 2 ตัวมี 73 78 79 ชุด 3 ตัวมี 273 278 และ 279 ค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางของคนมีโชคกันนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ก็เข้า 2 ตัวล่างนะคะ งวดประจำวันที่ 1 ให้เด่น 4 กับ 9 ส่วนงวดนี้คนมีโชคให้เด่น 8 กับ 4 นะคะ เรามาดูชุด 2 ตัวมีอะไรบ้าง มี 85 86 89 18 38 78 40 43 45 14 24 และ 74 ค่ะ และก็เรามาดูแนวทางของอาจารย์ไฝพารวยกันนะคะ งวดนี้ให้เด่น 5 9 4 ชุด 2 ตัวมี 59 54 94 และก็ 64 ต่อมาเรามาดูแนวทางของนกตาทิพย์กันนะคะ ให้ข้อมูลบนมาเด่น 1 ชุด 2 ตัวมี 11 12 16 และ 18 ค่ะ ส่วนทางด้าน @KK งวดที่แล้วก็เข้า 2 ตัวล่างนะคะ ส่วนงวดนี้ให้อะไรมาบ้างเราไปดูกันค่ะ มี 08 09 59 68 78 69 และก็ให้เบิ้ลมาอีกนะคะ มี 44 กับ 55 ต่อไปเรามาดูแนวทางของร่ำรวยกันค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 2 ตัวล่างและ 2 ตัวบนนะคะ 2 ตัวบนงวดที่แล้วให้เด่น 8 9 2 ตัวล่างให้เด่น 3 8 เรามาดูว่างวดนี้ให้เด่นอะไรบ้าง เด่นบนให้ 1 7 ชุด 2 ตัวมี 0 1 3 1 4 1 7 1 7 0 7 3 7 4 7 8 หลักร้อยเด่นให้ 0 5 8 ส่วน 2 ตัวล่างให้เด่น 4 และ 7 ชุด 2 ตัวมี 0 4 1 4 3 4 5 4 0 7 1 7 3 7 และ 57 ค่ะ โอเคค่ะ เราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะสำหรับข้อมูลทั้งหมดนี้เรานำมาเผยแพร่เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ และต้องขอขอบคุณทุกๆอาจารย์ที่ได้ให้ข้อมูลมา ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การรับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ